สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาดูน้องแมมขนแมวนะคะ วันนี้น้องออกดอก ดอกจะออกเป็นสีครีมอมชมพูด้วยค่ะ ทางกลีบมัน นี่ค่ะวันนี้มี แล้วก็จะเป็น แมมขนนก เนี่ยค่ะ ดอกจะเป็นสีชมพูเข้ม ตัวนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ จะออกเป็นสีชมพูอ่อน เนี่ยค่ะ มีอยู่แค่นี้นะคะ วันนี้ที่ออกดอก ส่วนโลบิเวีย ข้างบน กำลังจะออกดอกค่ะ ดอกกำลังตุมๆ บางต้นก็กำลังออกดอก เนี่ยค่ะ รอลุ้นกันค่ะทุกคนว่าจะมีสีอะไรกันบ้าง เพราะว่านี้ก็เลี้ยงแบบ ตามธรรมชาติเลยค่ะ แดดร้อยฝนร้อย ไม่รู้ว่าน้องจะขีดเมื่อไหร่ คอยดูกันนะคะทุกคน